สวัสดีครับช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมอขออนุญาตมาค่ำๆนิดนึงแต่ไม่ค่ำมากเนาะกว่าคลิปนี้กว่าจะเสร็จก็ประมาณสักสามทุ่มหรือสองทุ่มครึ่งนะน่าจะยังยังไม่นอนกันเนาะก็ยังพอดูได้อยู่ ครับมาครับมาครับองค์นี้นะครับผมเป็นแน่นอนครับหลายๆท่านต้องรู้จักนะครับเป็นพิมพ์พระรอดเป็นพระรอดนะครับผมแต่เป็นพระรอดที่ไหนเดี๋ยวค่อยลงอธิบายลงรายละเอียดสักเล็กน้อยก็พอเนาะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักแหละ นะครับ อาองค์นี้เอาขนาดก่อนเนาะนะครับขนาดนะครับผมลองกระดาษนะครับผมแล้วก็กระดาษขาวมาแล้วก็ปากกาลองขีดตามนะครับผมพระองค์นี้มีขนาดความกว้างถ้าวัดจากตรงนี้นะครับผม นะครับอยู่ที่หนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความสูง นะครับความสูงอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับผมเผื่อพลาดเผื่อพลาด อ่ะประมาณนี้นะครับผม กว้าง แค่หนึ่งเซนติเมตรและความสูงอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับเป็นหนึ่งในพระรอดที่ หลายๆท่านต้องการหลายๆท่านห้อยหลายๆท่านใช้บอกว่าว่ากันว่าสามารถใช้แทนพระรอดลำพูนที่องค์หนึ่งเป็นล้านได้เลยนะครับผม หนึ่งในนั้นก็คือนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขอขออนุญาตนะครับก็จะมีพระรอดหนึ่งนะครับพระรอดน้ำต้นนะครับผม นะครับพระรอดน้ำต้น พระรอดวัดพระสิงห์ นะครับผม พระรอดของท่านครูบากองแก้ว นะครับพระรอดครูบากองแก้ว พระรอดแขนติ่งนะครับ พระรอดแม่อีกองค์หนึ่งผมจำไม่ได้ต้องกราบขออภัยอีกรุ่นหนึ่งเนาะ นะครับเอาเอาแค่นี้ก็พอนะครับเอาแค่นี้ก็พอก็คือพระองค์นี้เป็นพระรอดนะครับ วัดพระสิงห์ครับนะครับเป็นพระรอดวัดพระสิงห์ ปีสองสี่เก้าหกนะครับผมนะครับ ที่เด่นเด่นดังๆก็จะมีพิมพ์หน้าหนู หน้าเทวดา พิมพ์เล็กพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้ องค์นี้จะเรียกกันว่าเป็นพิมพ์เทวดาเดี๋ยวจุดสังเกตให้ดูนะครับเดี๋ยวจุดสังเกตนะครับจุดสังเกตเนี่ยเทวดาก็จะคล้ายหน้าหนูใหญ่เหมือนกันนะจะคล้ายคล้ายคล้ายหน้าหนูใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ลำแขนจะไม่เหมือนกันนะครับนะครับการมาวางมารวิชัยนะครับแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยมือจะใหญ่นะครับแล้วส่วนมือตรงนี้นะครับมือตรงเนี้ยจะยาวนะครับการวางมือเนี่ยจะไว้จะยาวแล้วก็ดูเหมือนคล้ายๆนิ้วโป้งอ่ะนะครับจะจะจะแยกส่วนออกมาต่างหากเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูมาส่องกันนะครับผมในพิมพ์เทวดาองค์นี้ส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าพิมพ์เทวดานะพระรอดวัดพระสิงห์หน้าเทวดาเออเอาอย่างนี้แล้วกันก็เรียกกันว่าพระรอดวัดพระสิงห์หน้าเทวดาเดี๋ยวมาดูเนื้อหากันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมืดไปหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับลองเปิดไฟดูเนาะ นะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มือจะใหญ่นะครับแล้วฝั่ง มือที่อยู่ตรงหน้าตักฝั่งนี้ตรงเนี้ยจะยาวนะครับแล้วก็จะมีนิ้วโป้งโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับในพิมพ์นี้นะแต่หน้าเนี่ยคล้ายๆกันเลยหน้าคล้ายๆกันหน้าหนูพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรอย่างนี้เลยนะครับส่วนเนื้อหาครับนะครับเดี๋ยวมาส่องเนื้อกัน อันนี้สว่างไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับดูหน้าครับนะครับ ผิวพรรณเนื้อหาใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับแล้วก็บางองค์ก็จะมีสีเทาออกเขียวนะครับบางองค์ก็จะมีหมัดไฟนะครับองค์นี้ก็น่าจะมีแหละแต่ว่ามันน้อย สะเก็ดเล็กๆๆๆเท่านั้นเองนะครับองค์นี้ถามว่าสวยไหมพอสวยครับนะครับพอสวยแต่ก็ไม่ถึงว่าสวยมากเพราะว่าส่องไปแล้วเนี่ยรายละเอียดตรงนี้ยังไม่ชัดเท่าไหร่ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะกดไม่กดไม่เต็มเท่าไหร่นะครับแต่สภาพพอสวยไหมพอสวยครับพอสวยนะครับผม อ่ะไม่ต้องเสียเวลาเปิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะค่ำนะครับองค์นี้ลองหาข้อมูลดีๆนะครับผมน่าใช้ไหมน่าเก็บไหม ลองนะครับผมพิมพ์คำว่านะครับลองพิมพ์คำว่า พระรอดวัดพระสิงห์พิมพ์หน้าเทวดาดูแล้วกันแล้วก็ลองอ่านข้อมูลต่างๆนะครับ นะครับผมจะได้ไม่ต้องอ่านให้เพราะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะนานมันจะเยอะเดี๋ยวผมก็มักจะเมื่ออ่านแล้วหรือว่าหาข้อมูลแล้วผมก็มักจะ ชอบอ่านถึงการใช้แล้วมีพุทธคุณ อย่างไงแล้วก็มี ประสบการณ์ยังไงผมชอบอ่านให้ฟังอย่างเงี้ยแล้วมันจะยาวไงเอาเป็นว่าผมแนะอย่างนี้ว่าท่านลองพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับพระรอดวัดพระสิงห์พิมพ์หน้าเทวดานะครับแล้วก็ไล่หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็จะเจอเองว่า ความเป็นมาเป็นยังไงแล้วก็น่าเก็บไหมน่าเก็บขนาดไหนนะครับผมปัจจุบันเนี่ยสวยๆเล่นเป็นหมื่นนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ราคาก็น่าจะ drop ลงมาหน่อยหนึ่งนะครับผมนะครับสภาพอย่างนี้ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเบาๆก็สี่ห้าพันห้าหกพันนะครับอ่ะผมเปิดเลยนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลา องค์นี้เอาไป สามพัน บาทนะครับเอาไป สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องต้องวงเล็บไปกว้างๆก่อนว่าพระรอดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ของครูบากองแก้วนะครับน้ำต้น หรือว่าวัดพระสิงห์ <coughs> นะครับผม แล้วก็อีกรูปหนึ่งของรัฐวัดอะไรชัยชัยนี่แหละผมจำไม่ได้จะมีเลขห้าอยู่ใต้ฐานนะครับ นะครับ จำไม่ได้นึกไม่ออกแต่รู้ว่ามีเลขห้าใต้ฐานเป็นอีกวัดหนึ่งวัดรัตนชัยหรือวัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะวัดทางทางลำพูนนะเนาะนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนนะ คือต้องออกตัวอย่างนี้ว่า คนดูเป็นเนี่ยดูผิวปุ๊บรู้เลยดูเนื้อปุ๊บรู้เลยก็แค่เก๊ก็จะรู้เลยคนดูไม่เป็นก็จะเหนื่อยหน่อยก็เอาอย่างนี้ผมก็ pattern นิดนึงเนาะขออนุญาต pattern ผมเป็นคนนักเล่นนักสะสมดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นผมเก็บเก่า นะครับ ผมไม่เล่นพระเก๊ผมไม่เล่นพระเก๊นะครับใครดูภาพผมเก๊ผ่านนะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย ผมอธิบายหลายๆอย่างและให้ไป checkpoint ดูได้เลยนะครับผม อ่ะก็แปลว่าเอ่อผมขายออกไปแล้วผมจะได้เอาเงินไปใช้ได้ส่วนท่าน เช่าไปแล้วซื้อไปแล้วท่านจะได้อาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนพระว่าไปต่อก็แล้วแต่ท่านนะครับผมนะครับโอเคเป็นเข้าใจนะครับผม ดูไม่ดีดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่านะครับผมเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย นะครับผมบอกไว้ทุกคลิปว่าผมไม่เล่นพระเก๊แล้วกันใครดูว่าผมเก๊ผ่านนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาส่องดูเนื้อกัน คือคนเล่นเป็นเนี่ยเห็นเนื้อก็จบแล้วนะครับเนื้อวัดพระสิงห์เนื้อของครูบากองแก้วหรือเนื้อพระรอดน้ำต้นมันคนละเนื้อหมดเลยทั้งสามเนื้อถ้าเล่นเป็นปุ๊บก็จะบอกได้เลยว่าคนละเนื้อเลยก็จะแยกได้ว่าเฮ้ยพระนี่ของที่ไหนของที่ไหนออกที่ไหนอะไรยังไงเป็นของน้ำต้น นะครับเป็นของครูบากองแก้วหรือเป็นของวัดพระสิงห์แบบองค์นี้นะครับผมโอเคเป็นเข้าใจเนอะพูดแค่นี้ก็พอมา ผมเปิดให้ สามพัน นะครับในขณะที่เศรษฐกิจ นะครับยังไม่ ยังยังถดถอยอยู่นะครับ องค์นี้บอกตรงว่าถ้าเศรษฐกิจดีๆขอโทษนะครับขออนุญาตอัพราคาเป็น ห้าพัน ทันทีนี่เราเก็บมาเองนะตั้งแต่สมัยก่อนเลยใช่ไหมมันตอนนั้นมันก็น่าจะไม่เกินพันหน่อยๆหรือยังไงเนี่ยนะครับมันก็เบาไงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็มาปล่อยเบาได้มายี่สิบ ยี่สิบ สามสิบปีให้หลังเนี่ย องค์เนี้ยถ้าเศรษฐกิจดีๆเขาไปไปถึงหมื่นแล้วนะไปกันถึงหมื่นนะพูดง่ายๆเอางี้ดีกว่านะผมเอาแค่ สามพัน อ้าวนะครับใครที่หาอยู่ <coughs> ใครที่รู้จักอ่าไม่ใช่รู้จักใครที่รู้จักพระรอดวัดพระสิงห์ปีเก้าหกนะครับพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์หน้าเทวดานะครับผมบางคนบอกว่าพิมพ์หน้าหนูไม่ใช่เหรอก็สุดแท้แต่ละกันนะผมซื้อมาเป็นพิมพ์พิมพ์เทวดาในสมัยก่อนเนาะนะครับก็จัดไปครับเอาแค่ สามพัน บาท ลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อลูกค้าเก่านะครับลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผมเอาได้เอานะครับผมใครต้องการก็ให้แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด เบอร์นี้ไลน์นี้ห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้เป็นนั้นเข้าใจกันเนาะ นะครับผม ใครต้องการอ่ะพร้อมจบพร้อมโอนพร้อมปิดปุ๊บก็แคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นี่แหละครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผม งดรับโทรศัพท์นะครับผมรับทางไลน์อย่างเดียวใครต้องการก็แคปหน้าจอเข้ามาแล้วกันเนาะ ฟังไม่ทันกอกลับนะครับฟังไม่ทันขี้เกียจกอกลับก็กดไปที่ใต้ลิงก์ก็จะมีบอกอีกทีหนึ่งว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่โอเคนะครับผมเป็นเข้าใจเนาะมาดูเนื้อพระกันดีกว่าปูด เนาะ สภาพนี้ถือว่ายังโอเคนะไม่บินไม่หักอะนะครับ เนี่ยดูที่มือนะครับดูองค์พิมพ์นี้นะ ดูที่มือครับมือจะรู้สึกออกสักลักษณะเหมือนแบยาวนะแล้วก็จะมีนิ้วโป้งอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนฝั่งตรงนี้ฝั่งตบเข่านี่เห็นไหมครับหัวนิ้วโป้งจะใหญ่ นะครับจะใหญ่แล้วมือจะโต นะครับ แล้วดูหน้าครับหน้าจริงๆแล้วยังมีหน้าตาเห็นไหมครับยังมีหน้าตาบางคนบอกว่าเฮ้ยพิมพ์นี้นะพิมพ์หน้าหนูนะ ก็ได้เนาะ นะแต่ผมซื้อมาตอนนั้นเป็นหน้าเทวดา เป็นพิมพ์เทวดาหรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกเทวดาไม่หรอกเนาะ นะเขาเรียกหน้าหนูก็มีก็แล้วแต่สุดแท้หนูเล็กมีหนูเล็กหนูใหญ่นะอืมทีนี้มาดูที่เนื้อหาครับเห็นไหมครับดูเนื้อหา เนื้อหาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ บางทีเราจะเห็นอ่า หมัดหมัดไฟนะเขาเรียกหมัดไฟเห็บไฟเล็กๆบางบางองค์ก็หูก้อนเบ้อเร่อก็มีนะอืม เนี่ยนี่นี่ก็มีหมัดไฟเห็นไหมครับ หมัดไฟมากน้อยอ่ะก็ต้องมีอ่ะนี่นะมีแต่สูอ่าแล้วแต่ว่าจะเล็กหรือใหญ่สุดแท้แต่นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ คนเล่นเป็นดูปุ๊บรู้ทันทีว่าเออเอานะอันนี้แท้ดูง่ายใครดูยากก็ผ่านได้ นะครับ เก็บเก่ามาโอ้โหตั้งแต่ยังไม่แรงอ่ะนะครับ อ่ะโอเคเนาะคงจะเข้าใจแล้วนะเอาได้เอานะครับผมไม่งั้นก็เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรนะ section ต่อไปองค์นี้ขออนุญาต ขออนุญาตเป็น ห้าพัน นะครับใครเอาตอนนี้แค่ สามพัน เอาได้เอานะครับผมอ่ะคลิปนี้จะได้ไม่นานโอเคนะครับผมนี่คือพระรอดวัดพระสิงห์ปีเก้าหก นะครับผมพิมพ์หน้าเทวดาลองเข้าไปหาใน Google ดู โอเคนะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะ